สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิวกกอกอีกเช่นเคย ก่อนชมคลิปนี้ ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดวิวแล้วก็แอดเต๋อด้วยนะคะ
ไปไปไปเขาเจ้าแล้วนะ ทางคนย่างดีๆบ่ย่างเนาะ
มาเบิ่ง โอ้ยอย่างคนเห็นเนาะ ดูดู
พากันมาหมุดป่า
เราเห็นว่า แม่ดามานะกันนะจ๊ะ ใจเย็นใจเย็นเหยียบหมดแล้วเหยียบหมดแล้ว เราเห็นว่านายช่างกับ คุณป้าสวนผักมา แล้วก็แม่ดามาด้วยเราจะ มาหาเห็ดไว้ให้พวกท่านได้ทานกันที่ครัวกลางนะดูสวยมาก แล้วต้องมุดมานะเพราะว่า คนมันเยอะถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นอ่ะเขาจะมาแย่งเราเก็บนะดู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  เนี่ย
ใส่ยังไม่เห็นอยู่เก็บเร็วขนาด
นี่นี่ น้อยหยานเนาะ หยานเขามาแย่งเอา มันต้องมี
นี่เด้
มีดนะ
นี่นี่
เออนี่ อุ้ยเบิ้งเบิ้งเขาสิเฮ็ดเอง
ป้าดอันนี้บ่
โอ้ถึงข้างในก็มีอีกเด้อ เธอเห็นไหม
คนเอาแล้วคนมาคนมา มอบมอบมอบ คนมามอบมอบมอบ
โอ้ยอย่าเฮ็ดให้ตื่นเต้นหลายพวกนี้สวยแท้เด้อนี่ ดอกสวย ดูขาขอดูขาหน่อยขายาวมาก สวย เอาวางไว้ก่อนเถอะ เอาไป เอามาเอา โอ้โห พี่น้อง
ดูเลย ข้างใน
นี่แต่ตัวสวยๆเนาะ ดูดูดู ค่อยๆดู
มาครับสังเกตดูดีๆนะนี่ ใบไม้โผล่ๆแบบนี้ รับรองว่า <coughs> มีของดีอยู่ข้างใน เห็นเล็กๆอย่างเงี้ยไม่เล็กนะ รากมันลึกมากช่วงนี้ นี่ เอาตัวนี้ก่อน
เอาตัวนั้นก่อนเนาะ
งัด ดูลากดูลาก
เงาครับ ตกแตกก็มาด้วยนะวันนี้
ตัวน้ำโชค
ตัวน้ำโชค
ลูกเป่าๆเหมือนกันนะ หมานเห็ด
พามาหาเห็ดเนาะ
บอกขึ้น
สดๆใหม่ๆเลยนะคะ สวยค่ะ นี่ดอกใหญ่นะ ใหญ่แห้งเลยพี่น้อง เห็ดปวก
อืม
หลายบ่ หลายแม่นบ่ ตัว
พอได้เก็บ
ป้า ตัว ใส่ดู สืบไปเรื่อยก็เห็นเรื่อยนะพี่น้องมา ป้าหลายแห้งหลายค่ะ ไปค่ะหากันต่อ
หลังจากกลับจากหาเห็ดนะคะ ก็เจอรถปริศนาวิ่งไล่ตาม ทีแรกตกใจสุดๆเลย บีบแตรรัวๆเลยค่ะ ตกใจมาก
เฮ้ยพี่ไปจับผู้ชายไว้เดี๋ยวผมจับผู้หญิงไปเอง ไปผู้หญิง
โอ้ยเนาะ
สวัสดีครับผม
มันบีบแต่คักแน่เด้อ
ดังอะไรนะรถไหม
เห็ดตาบ เอาคนไปเก็บเห็ดมาเมื่อกี้ดิ นี่ ดูให้แล้ว ไปยังไง
ชูนี้ยังมาชูนี้ให้ยัง
ไปลักเห็ดเขามา
โอ้กระเป๋านี้มีอะไรวะเนี่ย
เอาล็อกตัวมันโอ๊ตกระเป๋า
ไอ้
ไปไหนมาเข้าป่ามาเมื่อกี้เนี่ย
แอบ
กระเป๋าไว้แล้วเมื่อกี้นะขาอ่อน
แอบพกถุงเปล่า
พกถุงเปล่า
พกถุง
ใช้รุ่นนี้เลยเหรอ ใช้รุ่นนี้เลยเหรอ
รุ่นนี้เลยรุ่นนี้เลย
เหนียว
พกถุง
ใส่กรอบแก๊บเลย
แมน
ต่อไปให้
ดังครับบ้านเลยเขาจะบ่แตกตื่นปกติเขานั่งจับไอ้วิวเลยบ่ได้ใครว่า
โอ้ก็แตกตื่นแล้วเนาะเอาไปผู้ใดบีบแต่ข้างแน่นะเอาเอ็ดเปียวก็มาหนูสูนั่งหัวอยู่เดี๋ยวมึง
เป็นไง
ตกใจ
เมื่อกี้เตรียมเชือกมาอยู่
มาเสือกของข้อเดี๋ยว
โอ้ยพอแล้วลูกเจ้าโอ้ยเซอร์ไพรส์ครับ
ครับผมตอนนี้ก็มาถึงบ้าน
เอาเห็ดมาฝากคุณป้า
คุณลุงไปทำธุระ
ใช่
ตอนนี้คุณป้าแล้วก็ทีมสวอยู่ข้างในนะครับ
ทำไมจ้าเอมานะ จ้าเอ
อื
บอกว่ากลับบ้าน มันบอกว่าอะไรสวนมาให้ปวกบอก ไปหาทำไมป้าหาทำไมจ้า
หายไปแป๊บเดียวลูกสาวไปหา
ได้เห็ดปวกไม่ได้จ้า น้องวิม
ตอนนี้เรารู้สาเหตุแล้วป้าดาหายไปไหน
อยู่
ค่อยเอาไหวมาฝากเจ้าพอ
หาไหว
ไม่ไหว
ไม่ไปปลูกไม่บ่ไหว
เดี๋ยว
เก่าแล้ว
จะบอกว่าไปหาเห็ดมาไม่เชื่อเลยทำไมหน้าแจ่มขนาดนั้นหน้าเข้าป่าจริงเหรอเนี่ย
จริงค่ะ
โอ้โห
หน้ามันเข้าป่า
ป่ายังสวยอยู่เลยดู
นั่นไม่ชีไม่ใช่มันหนาว ผู้ยาวผ้าห่มผ้าห่มมันหนาวเขาบอกว่าตรงนี้มันแอร์
แต่งหน้าเข้าป่า
แต่งหน้าเข้าป่า
แกงหนาเขาป้อยยังยุ่ง
วันนี้นัดรวมตัวกันนะครับ
ทำอะไรอย่างเงี้ยพ่อเข้าไปแล้วยุงกัดเลยไม่ถึงเนื้อหนังของสา
แต่งหน้าเข้าป่านะคะ
แต่งหน้า
อะไรวิวโอ้ย
เดี๋ยวของฟรีเรื่องวัน
เอ๊ะทำไมต้องเขย่าด้วยอ่ะ
ขยับว่ามีที่เขย่า
ปริมาณเนี่ย
วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เป็นวันธรรมดา แต่ทำให้แอดวิวแอดเตอร์ยิ้มได้ตลอดทั้งวันเลยนะคะ หนูน้อยนับตังก็แวะมาสวัสดี ป้าสวนผักนะคะ กับลุงช่าง แต่ว่าลุงช่างยังไม่มานะคะ ไปทำธุระอยู่ ก็วันนี้เป็นวันที่เซอร์ไพรส์มากๆเลยค่ะ และแล้วหนูน้อยแอดมินก็ตามมาติดๆเลยค่ะ คิดถึงมากๆเลย พี่นับตังก็วิ่งเข้าไปอุ้มนะคะหนูน้อยแอดมินเลยเพราะว่าคิดถึงน้องมาก แล้วก็จะพามาเล่นกันนะคะ พอสองพี่น้องนี้เจอกันนะคะ เราก็กลายเป็นอากาศธาตุไปเลย เพราะว่าน้องคิดถึงกันมากนะคะ ก็พากันเล่นของเล่นไม่สนใจเราเลย แต่ไม่เป็นไรนะคะ หนูน้อยแอดมินก็ยังจำเราได้นะคะ ยังมากอดมาจุ๊บเลย แต่อาจจะไม่มีภาพให้ดูนะคะ เป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยค่ะ สองพี่น้องแบ่งกันเล่นของเล่น เป็นความสุขของเด็กๆเขานะคะ ได้เล่นกับเพื่อนๆ ได้เล่นกับพี่
สวัสดีค่ะมาแล้ว สวัสดีค่ะโอ้
มันหนักพ่อเฟีย
โอ้ย
เธอไปเที่ยวเหนือได้ปิดเทอมไหม
ไปเที่ยวเหนือไปเที่ยวเหนือ
เดินพาพนม
เฮ้ยเฮ้ยบอกว่าเปรี้ยวอยู่กับพี่ไอ้พี่พลอยก่อนได้ไหม
น้ำจิ้มน้ำลายไป ตอนนั้นก็นั่งตากกันนะ ตอนนั้นก็นั่งตากเลย
ก่อนเดินทางกลับลุงช่างก็ให้ค่าขนมเด็กๆค่ะ เด็กๆพากันดีใจใหญ่เลยค่ะงานนี้ ลุงช่างใจดีมากๆ มีแกล้งหนูน้อยแอดมินด้วยนะคะ น้องบีเอ็มเขินนะคะ รุ่นใหญ่ก็ไม่พลาดนะคะ รับไปเลย คนละ 1 บาทนะคะ คุ้มสุดๆ
ครับแล้วเราก็จะกลับไปทำภารกิจอยู่บ้านต่อเนาะ
แล้วก็ส่งลุงช่างกลับบ้านคุณแม่ดาด้วย
โอ้โห
พี่เขากลับบ้านแล้วก็กลับไปทำภารกิจต่อ
ของฝากก็
เอาให้แล้ว
เอาให้แล้วแต่ว่ามันไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่เนาะ
ท้ายนี้ลุงช่างฝากอะไรถึงแอดเต๋อไปฟังกันเลยค่ะ
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ยิงปลา
ไปกินเด้อวันเสาร์หน้าน่ะ
ครับ
วันเสาร์เอาปลาไปเด้อ
<laughs>
นะได้ไปเข้าไปเนี่ย
โอ้อยู่คนละสำนักนะครับเจ้าอยู่หุ้น
คอยจะอยู่ใต้ต้นมะกอกเด้อ
เออได้การนี่
เจ้าอยู่ใต้ต้นหูกระจง
เออโอเค
โอเคนะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขออนุญาตปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ ก็เป็นความสุขที่หาซื้อจากที่ไหนไม่ได้เลยนะคะ ความอบอุ่นแบบครอบครัวใหญ่ค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดวิวแล้วก็แอดเตอร์ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ